ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำอานิสงส์ของการ ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยมา เผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง การได้ประพฤติปฏิบัติ ตามพระวินัยที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ตรัสเอาไว้ มีอานิสงส์ต่อผู้ที่ ทำตามพระวินัยนั้นอย่างไร ท่านก็กล่าวไว้ว่าถ้าภิกษุที่เคร่งครัดใน พระวินัย รักษาวินัยเอาไว้ได้ ดีแล้ว ก็จะได้อานิสงส์นั่นก็คือในประการที่หนึ่ง ไม่เกิด อาการวิปฏิสาร คำว่าวิปฏิสารก็คือ ความเดือดเนื้อร้อนใจนั่นเอง จะไม่เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง วันเดือนปีผ่านไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจเพราะว่า ได้ ทำตามพระวินัย ไม่ผิดวินัย ในประการที่สองก็คือ ได้รับความ สุขใจ ได้รับความสบายใจ ได้รับความแช่มชื่นใจ เพราะ มีความรู้สึกว่าตนเองนั้นได้ ประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ดีงาม ไม่ไปทำอะไรนอก วินัย ทำให้ผิดทำให้เสียหาย ในประการที่สามก็คือ มีความองอาจในการเข้าหมู่คณะ คือถ้า พระภิกษุบริสุทธิ์แล้วเนี่ย เข้าไปในหมู่เข้าไปในคณะก็มีความอาถรรพ์ ถ้าเปรียบ เป็นทางโลกก็คือผู้ที่ ไม่ได้เป็น ขโมยขโจร มีความบริสุทธิ์ ก็เข้าพวกเข้าหมู่เข้าคณะได้ไม่ต้องหวาดระแวงว่ากลัวคนนั้นคนนี้จะรู้อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น พระภิกษุก็เหมือนกันถ้าทำตามพระวินัยแล้วเนี่ยเข้าหมู่เข้าคณะก็อย่าอาจหาญ ไม่กลัวเกรงมีความกล้าหาญกล้าในสิ่งที่ดี ไม่ใช่กล้าในการอวดโม้อวดคุย ส่วน ถ้าไม่ทำตามพระวินัย ก็ไม่ได้อานิสงส์เหล่านี้นะ ก็มีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจมีแต่ความทุกข์ใจมีแต่ความเรียกว่าหวาดระแวงกลัวคนนั้นคนนี้จะรู้เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าทำตามพระวินัยแล้วเนี่ย ก็จะได้ไม่เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังมีความสุข